สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และผู้เข้ามาชมคลิปนะคะ นี่ช่องวดี ชาแนล ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่าน โอ้ย แดดร้อนมาก เอส แอล อี แพ้แดดค่ะ ที่ต้องบอกว่าแดดร้อนมาก แสบผิวอะไรเนี่ยค่ะ วันนี้สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบกี่เพ้าเลยเนาะ แบบว่าใส่ตั้งแต่ตอนผอมกว่านี้เนาะ ใส่เที่ยวเยาวราชกันตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพ <laughs> เป็น ขอเป็นอมวยบ้างค่ะ <laughs> กี่เพ้าสุดสวย แน่นมากค่ะ แน่น สวัสดีค่ะ ผู้ที่เข้ามาชมทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีกี่รอบแล้ว สามรอบแล้ว สวัสดีปีใหม่ สวัสดีเยอะๆ สวัสดีปีใหม่จีนค่ะ ขออิง ขออิงกระแสด้วยนะคะ ขออิงกระแสด้วย เมื่อกี้เห็น เห็นส่วนปริของร่างกายแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ยังอยากจะใส่อยู่อ่ะ ก็พยายามอยู่ เมื่อเช้าก็ฟัง YouTube มาละ ฟัง YouTube ฟัง YouTube ช่องป๋าหนุ่ย พี่หลวงมาไกล แล้วก็เดี๋ยวบ่ายๆก็ Day Channel เนาะ สิบ จี พนมจิต Unlimited News Mania ป้อม คนมองข่าว Rose Story เจ๊ผ่อนออนทัวร์ อัชราบ้านสวน ที่ตามๆอยู่เนาะ มุนี Channel ยมทูต Channel เขาก็พูดจากันสนุกสนานดี ก็ไปเลือกชมเอา แต่จะไปกดไลค์ให้ทุกช่องนะคะ ที่ขึ้นมา ที่เด้งขึ้นมานะคะ กดไลค์ทุกช่องเลย สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook ด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่น Facebook เลยค่ะ ตั้งแต่ทำ YouTube ทำช่องนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เข้าไปเล่น Facebook ก็นอกจากแชร์คลิปของตัวเองไปที่ Facebook ตัวเอง แค่นั้นค่ะ แต่ก็เห็นมีเพื่อนดูอยู่ สองสาม คนเนาะ ก็คงไม่อยากดูหรอก ใช่ไหม ถ้าไม่อยากดู แม่ยุคนนี้มันนั่งบ่นใช่ไหม ป้า เอส แอล อี คนนี้มานั่งบ่นนั่งคุย ก็คือก็คอนเซปต์ช่องค่ะ ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วมีรอยยิ้ม ดิฉันก็ จะ ปริปริ ตรงนี้ปริ เมื่อกี้เห็นป่ะก็ไม่รู้ เห็นสิ ทุก ทุกส่วนผ่าน ไม่ผ่านอยู่หน้าอก <laughs> ก็คือพอทำคอนเทนต์ ทำคลิป YouTube เนี่ยค่ะ ดิฉันก็จะไม่มีเวลาไปดู Facebook หรอก นานๆจะเข้าไป ขอเพื่อน ขออภัยเพื่อนทาง Facebook ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เข้าไปกดไลค์ กดรัก ปกติ ปกติอะค่ะ ปกตินี่จะเข้าไปกด เลิฟ กดเลิฟค่ะ กดเลิฟให้ กดรัก ก็อาจจะห่างหายทาง Facebook ไป ทาง ไลน์ ก็ไม่มีอะไรค่ะ พอไม่มีธุรกิจ ไม่มีการค้าขาย ก็ทาง ไลน์ ก็ ไม่ได้เข้าไปดู ไม่ได้เข้าไปอะไรเลย นอกจากว่าติ้ง ใครติ้งมา อ่า ธุระอะไรนู่นนี่ ก็จะ ก็จะเข้าไปดู ตอนนี้ข่าวที่บ้านสี่กอนะคะ เพราะดิฉันตามค่ะ ตามข่าวเด็กเสียชีวิตที่บ้านสี่กอเนาะ ถ้าคนเข้ามาดูก็อาจจะไม่รู้ว่าดิฉันพูดถึงอะไร เด็กบ้านสี่กอที่ดาวเนปจูน <laughs> อืม คือตามข่าวเด็กตายที่บ้านสี่กอ แล้วก็ อ่า อ่า ไปตาม ตามว่า คดี จะจบ แบบ สมบูรณ์แบบเมื่อไร คนร้ายที่ทำลายเด็ก ทำให้เด็กเสียชีวิต จะลงเอยยังไง คือมันโหดมากอะค่ะ เด็กน้อย โหดมาก ดิฉันก็จึงตามข่าว จึงตามยูทูบเบอร์จนรู้จักนะคะ ตามยูทูบเบอร์มาก็จนรู้จัก ว่า คนนู้นคนนี้ ป๋าหนุ่ย พี่หลวง รอลุงมงคลนะคะ กลับมาสักที ลุงมงคล กลับมาสักทีสิจ๊ะ รอฟังลุงอยู่ ก็ฟังโหระพา โหระพา แล้วก็โหระพาชาแนล แล้วก็โหระพาวาไรตี้สอง แล้วก็ อ่า รถซอรี่ อืม ที่เขาจะวิจารณ์ข่าวกันเนาะ เจ๊ส้ม อ่า อะไรอีกเนาะแล้วก็หนุ่มสาวบ้านสีกรนะคะตามนะกดไลค์ตลอดนะจ๊ะป้าถอนป้าแหลมป้าถอนแม่แหลมอะไรอ่ะแล้วก็สาวิตรี ตายแต่ ตาชาญอะไรนี่ยังกดไลค์ให้ตลอดนะคะ ดิฉันไม่ ไม่สนใจค่ะว่าเบื้องหลังทุกคนจะเป็นยังไง ดิฉันไม่สนใจมันไม่เกี่ยวกับชีวิตดิฉัน และ ดิฉันก็ไม่อาฆาตคนน่ะจะไปอาฆาตเขาเรื่องอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยอ่ะ คุณไปโกรธไปเกลียดไปอาฆาตเขาทำไมคะไม่ดีหรอกวันนี้ปีใหม่จีนไม่ควรพูดอะไรที่รุนแรงหรือว่าด่าทอใครเนาะ ก็เพียงแต่ว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ก็ช่วยดลบันดาลให้ไอ้คนร้ายที่ฆ่าเด็กมันได้รับกรรม คนร้ายที่ฆ่าเด็กชื่อดาวเนปจูนเนาะอืมให้มันได้รับกรรม เดี๋ยวเราก็จะไปฟัง YouTube อีกละอืมพอพอถ่ายคลิปจบก็ไปตาม YouTube บางทีป่าหนุ่ยเขาก็มาสดนะ มีอ่า อ๋อมีน้องเลมอนแมงกินูนเขาก็จะเปิดเพลงของเขา เพลงไพเราะไป แสวงเครื่องพนมจิต สิบ จี พูดไปแล้วใช่ไหมพูดแล้วพูดอีก นี่ค่ะสรีระคุณนายนะคะคุณนาย คุณนาย คุณนายปลิ้นไปทั้งตัวเลย <laughs> ก็ ถึงอยู่บ้านนอกเราก็ใส่ได้จะเป็นไรอ่ะใส่ถ่ายทำคลิปค่ะแต่ถ้าถ่ายเดินไปข้างนอกเนี่ย ควายขับแน่วัวควายคงขับกันวิ่งกันกระเจิดกระเจิงแน่เลย <laughs> แดงแป๊ด ก็ทุกๆปีเราก็จะออกมาใส่ละกันมาสวัสดีปีใหม่จีนเนาะ ก็ อยากมีส่วนร่วมคือตอนอยู่กรุงเทพนะคะดิฉันจะใส่กี่เพ้าเที่ยวกันกลางคืนก็วันตรุษจีนอ่ะโอ้โหเขาประดับโคมโคมได้สวยมากเยาวราชอะค่ะ เขาก็มีพระราชพิธีเอ่อมีเสด็จมีอะไรกันแล้วก็มีของขายเต็มอ่ะ เราอ่ะส่วนใหญ่คือไปดูโคมไฟที่สวยใช่ไหม เสร็จแล้ว ข้อที่สองก็คือ ไปดู หาของกิน <laughs> เยาวราชสุดยอดของกินสุดยอดดิฉันน่ะติดใจ หอยป้าจินค่ะหอยแครงลวกป้าจิน คนก็กินกันเยอะแยะมากเลยนะจะบอกให้ดิฉันไปนั่งนี่คือต้องต่อคิวกันอะเป็น ร้านแบบร้านแบบรถเข็นเล็กๆอะตั้งเล็กๆอยู่เขาก็ไม่สนใจกับคือเยาวราชพื้นที่มันเป็นเงินเป็นทองเนาะแคบสักวาเดียวอะอืมแล้วก็ต่อสักสองวามั้งคะ ริมริมถนนนะคะซอยพดุงด้าว อืมซอยพดุงด้าวแล้วก็จะมีรถเข็นของป้าจินเข้าไปในซอยค่ะเอ่อตรงข้ามกับเอ่อ สุกี้เท็กซัส ที่เขาดังๆแถวนั้นละค่ะ ตรง ตรงกันข้ามเลยถนนในซอยผดุงด้าวนะคะ โห คือเข้าไปซอยปุ๊บเนี่ยก็คือซ้ายมือ ซ้ายมือจะเป็นร้านป้าจิน คือผ่าน ผ่านร้านทะเลสองร้านทะเลเขาจะมีร้านอาหารทะเลแข่งกันสองร้านปากซอย แล้วก็ถัดไปค่ะ ถัดไปก็จะเป็นร้านป้าจิน ร้านนวดอยู่ตรงนั้น ตรงกันข้ามกับสุกี้เท็กซัสอะค่ะ โอ้ ก็ไปเดินกันค่ะ ทุก ทุกปีนะคะ ไปเดินหาของกิน แต่สมัยนี้เดินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าชาวจีนเขาเยอะมาก เวลาตรุษจีนทีเนี่ยเยาวราชนี่เต็มไปด้วยทัวร์จีนค่ะ จะลงมาเต็มเพราะของกินเราขึ้นชื่อที่เยาวราชนะคะ อร่อยทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆค่ะ คุณภาพ อืม แล้วก็ชาวจีนเขาก็จะมา เขาก็จะมาทัวร์ ทัวร์ลงเต็มเลยค่ะ ทัวร์ ชาวจีนเขาก็จะแบบเดินกันเต็มถนน แล้วตอนนี้โควิดระบาดนะคะ ต้องระวังตัวกันหน่อยนะคะ ผู้ที่เดินเที่ยว เอ่อ ถนนในเยาวราชเนาะ ก็ระวังตัวกันหน่อยนะคะ อดโชว์ไม่ได้ค่ะ อดโชว์ชุดกี่เพ้าไม่ได้ แต่ปลิ้นไปหมดทุกส่วน คุณนายปลิ้นไปหมดทุกส่วนค่ะ ก็บรรยากาศตอนนั้นเนาะ มีความสุขมากเลยนะ ตอนเดินเยาวราชอะ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น เอส แอล อี ค่ะ เริ่มเป็นแต่ยังไม่รู้เลย รู้ว่าทำไมตัวเองเหนื่อย เดินแล้วเหนื่อย ทำไมตัวเองแสบตัวเมื่อโดนแดด แสบเหมือนเข็มจิ้มนะคะ มันไม่ได้แสบปกติเหมือนคนทั่วไป เหมือนเข็มจิ้ม จิ๊ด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 ที่ผิวหนังค่ะ เหมือนสักอะ เข็มสักอย่างนั้นใช่ไหม เออ จิ้ม ก็สงสัยค่ะว่าทำไมดิฉันไม่ทนแดดเลย เมื่อก่อนไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่ก็มารู้ตอนนี้ค่ะ มาอานิสงส์ของลูกที่ลูกรับราชการ อันนี้ก็ต้องขอบใจลูกมาก ขอบใจลูกรักนะ ที่ทำให้แม่มีโอกาส เอ่อ เบิกได้ แล้วแม่ก็ได้เช็คร่างกาย ได้เจอโรคซะ <laughs> ซะ เอาซะโรคใหญ่เลย ว่าแล้วเราต้องเป็นอะไรสักอย่างแต่เราไม่กล้าเช็คนะคะ ประกันสังคม ตอนนั้นทำงานอยู่ก็ประกันสังคมเนาะ ทำงานอยู่แถวพระรามสี่ ก็เป็นออฟฟิศใหญ่แถวนั้นนะคะ ย้ายมาจากหนองแขม ดิฉันน่ะย้ายมาจากหนองแขม แต่ออฟฟิศน่ะเขาก็อยู่ตามเอ็มโพเรียม ตอนนั้นก็อยู่เอ็มโพเรียมนะ จาก เอ่อ วานิชก็ไปอยู่ เอ็มโพเรียม สองสามครั้งอะค่ะ แล้วก็ย้ายมาตรงพระรามสี่ พระรามสี่ แล้วก็ไม่รู้อนาคตจะย้ายไปไหนหรือเปล่านะ <laughs> ก็เราไม่ได้อยู่ในวงเวียนแล้ว ไม่เป็นไร นี่นะคะ หาตุ้มหูไม่เจอ ปกติต้องใส่ตุ้มหูแดงด้วยนะ ตุ้มหูแดง เดี๋ยวปีหน้าว่าใหม่ เซ็ตครบเครื่อง ตุ้มหูแดง กำไลแดง ลืมใส่กำไลมา <laughs> โอ้ย สมัยที่ทำงานอยู่นะคะ ดิฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่า เที่ยวเดินคนเดียวก็ได้อะ จริงๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันอิสระเสรีอะ เราไม่ต้องรอใครเลยนะ เราจะเดินเที่ยวไหนก็เที่ยวได้เลย จะเที่ยวจะกินอะไรได้เลยอะ เราไม่ต้องไปยืนรอ โอ๊ย เธอ เธอไม่กินในนั้นอะ เราอยากกินอะไรบางทีไม่ได้กินหรอก ถ้าไปกันแบบเป็นเซตเป็นแก๊งอะ คือแก๊งเขาจะกินอะไรเราก็ต้องไปกินตามอะไรเงี้ย อืม แม่ไม่ปลื้มค่ะ ก็ไปเดินคนเดียวนะ ตรุษจีนนี่ก็ไม่ได้นัดใครนะ ก็ไปเดินคนเดียวแบบอิสระเสรีเหนืออื่นใด บางปีก็ นัด บางปีก็ไม่อยากนัด ก็ไปเดิน โอ้โห มัน happy อะ เดินคนเดียวนี่มัน happy จริงๆ เราจะแวะตรงไหน แชร์ตรงไหน เรื่องของเรา นะ จริงๆค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็ จะทำอะไรด้วยตัวเองตลอดชีวิตเลยค่ะ ย้ายบ้านแต่ละ ตอนนั้นอยู่คอนโด และคอนโดก็ทำเป็นโรงแรม ก็เลยจำเป็นต้องย้าย ย้ายฉุกเฉินออกมาอยู่บ้านเช่า บ้านเช่าแบ่งเช่าด้วยซ้ำ ติดกับที่ทำงานค่ะ ดิฉันจะ ต้องอยู่ติดกับที่ทำงาน ดิฉันจะไม่ขออยู่ไกลเลย จะไม่มีการเดินทางนั่งรถเมล์อะไรเงี้ย ไม่ ต้องติดอย่างเดียวอ่ะ เดินลงที่พักก็เข้าที่ทำงานเลย นั่นแหละ ดิฉันก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ว่าดิฉันไม่ต้องลำบาก ขับรถขับรา รถก็มีไว้จอด จอดจนยางเสีย รถก็คือเราก็ไม่ได้ว่าต้องการเนาะ ตอนนั้นไม่ได้ไม่ต้องการรถอะไรค่ะ พ่อก็บังคับให้มี เพราะมันเป็นภาระ มีรถน่ะภาระสูง ก็รู้กันอยู่นะคะ ทั้งค่าผ่อน ทั้งค่าแบบ ค่าดูแล ค่าประกันรถ ดิฉันก็ประกันชั้นหนึ่งวิริยะ ยังปัจจุบันเนี่ยสิบกว่าปียังเขาให้ยังชั้นหนึ่งอยู่เลยอ่ะ เขาก็กินเรานิ่มๆ ไม่เป็นไร เราก็ซื้อไว้ เขาให้เราเราก็ซื้อค่ะ เราก็โง่ๆไป เพราะว่า เราคิดว่าวันหนึ่งถ้าเราเกิดอุบัติเหตุอะไรตูมขึ้นมาเนี่ย เราไปชนไปอะไรใคร หรือลูกเอาไปเป็นอะไรเนี่ย เขารับผิดชอบเราหมดใช่ไหมคะ เราก็คุ้ม เราก็คุ้มที่จะมีเขาไว้ นะคะ แต่ว่า เขาก็กินเย็นๆไปละค่ะ กินเรา เย็นๆไป <laughs> ไม่เป็นไร แลกกัน แต่เราก็ไม่อยากเกิดอะไรนะคะ ให้เขากินไปเถอะ บางปีเราก็จะเคลม บางปีเราก็ได้เคลมบ้าง หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มองนี่เหมือนมีรถเข้ามา <laughs> ไม่มีแล้วค่ะ เลยไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านทาง YouTube และผู้ที่เข้ามาชมคลิปเนาะ ดิฉันก็ต้องขอบพระคุณมากค่ะ คือเข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้า เอส แอล อี คนนี้เนาะ ให้ผู้ป่วย เอส แอล อี คนนี้ ได้มีความสุข เดี๋ยวนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและเข้ามาดูคลิปเราเนาะ แต่ว่าคลิปเรานี้ก็คือทำตามใจอะ่ะเออวันหนึ่งก็จะกินโชว์ วันหนึ่งก็จะเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแต่ค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องดูแลพ่อแม่อยู่กับบ้าน เรายังไม่สามารถไปไหนได้ อีกอย่างหนึ่งคือยังไม่มีงบประมาณ งบประมาณขาดดุลอยู่ค่ะ ยังไม่ได้สามารถไปเที่ยวเที่ยวอะไรไหนได้ ไปพบปะสังสรรค์ไม่ค่ะ ก็คือรอให้โรคภัยไข้เจ็บมันจางกว่านี้ก่อนเนาะ เคยเป็นแล้วลำบากมากลองโควิดเล่นงานดิฉันแย่มากเลยค่ะ ดิฉันขอบอกนะคะ คนที่ไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นนะคะ ระวังให้ดีค่ะ มันทรมานมาก ดิฉันน้ำหนักลดมาตั้งสิบห้ากิโลอะหลังจากเป็นโควิดอะมันเบื่ออาหารไปเลยค่ะ จริงๆ แล้วก็น้ำมูกจะไหลตลอดเวลา บางคลิปอาจจะเห็นดิฉันน้ำมูกไหลอะถือสานะคะ เพราะว่าลองโควิดทำดิฉันค่ะ น้ำมูกยืดเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะไปฟังยูทูบเบอร์ทั้งหลายแล้ว ไปดูป๋าหนุ่ยไปดูพี่หลวงไปดูโรสซอรี่ ไปดูโหระพา เนาะ เออ แล้วก็ไปดูเอ่อเจนนี่จอนนี่แฟมิลี่วีออสทนายสมเกียรติค่ะ ทนายพูดดีมากนะคะ แต่ก็ soft ๆเรื่องอารมณ์นิดนึงเอ่อทำอะไรก็ไม่ต้องไปเปิดเผยไตให้ให้เขารู้ ทำอะไรก็พอผลมันออกมาแล้ว โอเคแล้ว ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราทำค่ะ ก็โอเค ยินดีด้วยที่มันโดนอย่างนี้อย่างนั้นอะไรนี้นะคะ ก็คืออย่าไปไปพูดว่าเราทำมันก็จะไม่ดีกับตัวเองเราเนาะ ก็หวังดีนะคะ คุณทนาย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเอ่อขอพรพระให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะคะ ปีใหม่จีนนี้ และตลอดไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย